เราว่าทุเรียนมีรากแก้วไหม อันนี้เราดูต้นนี้นะคะ
ครับ
ต้นนี้ให้ลำต้นตรงเนี้ยค่ะลำต้นใหญ่เนี่ย
ครับ
คือเป็นรากหลักเลย เป็นรากแก้วเลยนะคะ
ครับ
เป็นรากแก้วแล้วทีเนี้ยกิ่งที่มันออกมาด้านข้างเนี่ยมันก็คือรากแขนง
อ๋อ
ถูกไหมคะแล้วกิ่งที่มันออกมาตรงนี้
ครับ
มันก็คือเป็นรากฝอยอีกนะคะ
ครับ
มันจะรากใครกิ่งมัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นอะอย่างบางต้นอะกิ่งมันก็จะเหลืองเป็นบางกิ่ง มันก็จะแห้งเป็นบางกิ่ง
ครับ
เพราะรากมันจะมีปัญหาเชื้อราเป็นบางกิ่ง
อืม ครับ
บางต้นก็คือเป็นซีกเดียว อาจจะโดนเชื้อรารากนี้รากทางฝั่งนี้ค่ะ
ครับ
หรือบางต้นเหลืองเป็นหย่อมๆรากทางฝั่งนั้นอาจจะมีปัญหา
อืม
อาจจะแช่ขังน้ำอยู่ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันจะแสดงให้เราเห็น เพราะว่ามัน รากใครกิ่งมันนะคะ
อืมครับ
จะเป็นแบบนั้นไหมอันนี้คือรากแขนง
ครับ
อันนี้คือรากฝอยออกมา
ครับ
อันนั้นคือรากหลักรากแก้ว
อืมครับ
จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นฝั่งไหนที่มันมีปัญหาเนี่ยเราให้เราไปดูรากฝั่งนั้น ฝั่งนั้นมันอาจจะแช่น้ำอยู่ หรืออาจจะเป็นรูขังหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
อืม
หรือจะเชื้อราเข้ารากก็ได้
มันจะต้องมีแหละ
ครับ
มันจะต้องมีแหละรากเส้นนั้น
มันจะต้องมีอะอย่างบางทีถ้าฝั่งไหนเหลืองเราไปดูเลย รากฝั่งนั้นมีปัญหาโคนต้นฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นแผล
อ๋อ
ที่